โดนครับ โดนครับ โดนนะ โดนนะ เฮ้ย โอ้ แล้ว
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราขึ้นมาที่อ่างเก็บน้ำแม่ออน หรือว่าเขื่อนแม่ออนนะครับผม ยามเช้าๆนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสักตี 5นะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้นะครับ วันนี้จะพาขึ้นมาตกปลาแบบชิงหลิวยามเช้านะครับ ครับ วันนี้เราก็จะใช้คันระยะ 4.5 นะครับ ตกแบบ balance 2 ตะขอ วันนี้ผมมีเวลาถึงแค่ประมาณ 8 โมงเช้านะครับ ก็น่าจะได้ตกปลาสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม ไปกันเลย บรรยากาศยามเช้าที่เขื่อนแม่ออนวันนี้นะครับ ลมค่อนข้างแรงแล้วก็น้ำค่อนข้างจะเดินแรงมากเลยนะครับ พอพระอาทิตย์ขึ้น ทุ่นก็เริ่มมีอาการเลยนะครับผม และแล้วปลาตัวแรกก็มาตอนประมาณสัก 6 โมงนะครับ โดน
โดนครับ โดนนะ โดนนะ เฮ้ย โอ้ แล้ว โดน โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย มาละ ต้องโดน มาแล้วมันต้องโดน โอ๊ย อะไรวะ มาแล้วมันต้องโดน ต่อมือหน่อย โอ้โห ตกเล็ก
โอ้นวลจันทร์เล็ก <laughs> มาแล้ว โอ้ ให้ตื่นเต้น <laughs> นึกว่าตัวใหญ่ มาแล้วครับผม เป็นปลานวลจันทร์ไซส์แหวนนะครับ โฉบกลางอากาศนึกว่าตัวใหญ่ <laughs> นี่นะครับผมมาแล้วแต้มแรก ตัวไม่ใหญ่นะครับผมไซส์ประมาณสัก 7-8 ขีดกิโลได้นะครับ ยังไม่ถึงโล เกือบเกือบโลนะครับ ใส่นี่ <laughs> ทิ้งคันเลยโฉบกลางอากาศเลยนะครับผม <laughs> โอเคยังมาอยู่ยังมาอยู่ ต่ออีกแป๊บนึง ครับสำหรับเขื่อนแม่ออนในตอนเช้านะครับ ก็ดูเหมือนว่าทุ่นมีอาการตลอดเลยนะครับ และแล้วปลาตัวที่2ของผมก็มานะครับ เวลาประมาณสัก7โมงกว่าๆ7โมงนิดๆนะครับ ยังไม่ถึง7โมงครึ่งเลยครับ
โอ้โหจะโดนไล่เลย ไหน โดนจะกัดปลา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ร้อยแต้มที่สอง
มาแล้วครับผมแต้มที่2ก็ยังเป็น ปลานวลจันทร์เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ไซส์เล็กลงมาหน่อย เล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะครับผมนี่นะครับนี่สักประมาณ 6-7 ขีด8 ขีดได้อยู่ สุด ก็จะกินลักษณะแบบโฉบๆเหมือนเดิมนะครับผม โฉบๆแบบ ทอยลงไป ทุ่นก็โยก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 แล้วก็โฉบปั๊บหายไปเลยนะครับผมอย่างนี้นะ กินแบบชัดเจนมากเลยนะ <laughs> โอเค สองแต้มละ ได้ลาบแล้ววันนี้ ผมนี่ก็ สรุปงานเช้านะก็ได้สองแต้ม ปลา นวลจันทร์สองตัวนะครับผมก็ไซส์ประมาณสักข้อแขนนะครับ ประมาณสัก เกือบเกือบโลนะครับ ก็ ผมเข้ามาตอนประมาณสักตี 5นะตอนนี้ประมาณ8โมงเช้า ใช้เวลาตกประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้สองแต้ม แล้วก็หมดเวลาแล้วต้องไปทำงานแล้วนะครับผมตอนนี้นานาด้านข้างนี่ก็ได้เยอะเป็นตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เงียบไปเลย ปลาจะมีอาการในช่วงเช้า ค่อนข้าง จะดีกว่านะครับ แล้วก็ ตอนนี้ทุ่นก็ยังมีอาการอยู่นะครับผม แต่เป็นอาการแบบ ค่อนข้างจะยุกยิกยุกยิกไปหน่อยนะครับ ก็น่าจะมีปลาเล็กเข้ากวนแล้วนะครับ ในช่วงสายๆ แล้วเมื่อกี้ ในช่วงเช้าก็มีคนนั่งอยู่ตรงนู้น เห็นได้เยอะไปสองตัวเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นปลานวลจันทร์เหมือนกัน หน้าดินก็เห็นเยอะไป สองสามตัวนะครับผมในช่วงเช้านี้ แล้วก็ตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว ครับวันนี้ก็ยังถือว่า ยังพอมีผลงาน ได้ปลานวลจันทร์สองแต้มนะครับผมก็พอได้ลาบอยู่นะครับโอ้ยโอ้ยปลากิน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  โดนครับ อะไรเอ่ยอื้อหือ <laughs> นี่ครับ อาการยุกยิกยุกยิกนะฮะ นี่ครับ เป็นปลาขาวนะครับปลาขาว ปีกเหลืองนะครับ เนี่ย ถ้าใช้ขอเล็กๆ ผมว่า น่าจะสนุก